สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับอาบังทำกินกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่ หาดบ่ออิฐนะครับ วันนี้ ก็จะ ใช้กุ้งตายนะครับท่านผู้ชม เอามาตกพวกปลาเก๋าเล่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปแล่เลยครับท่านผู้ชมว่ามันจะมีปลาไหมนะเพราะช่วงนี้น้ำก็ กำลังจะลงนะครับท่านผู้ชม หนูก็มีแก๊งเจ็ตสกีอยู่แก๊งนึงกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ไปรอติดตามผลงานกันเลย เสียดายไม่ได้เอาไปโศกนะครับท่านผู้ชม งั้นโศกขี้มิ้นเล่นกันรวยเลยครับ จุกกู้จุกกู้ ดูแล้วทีนี้ปลาอะไร เป็นปลาขี้มิ้นแน่นอนเลยครับ มาลงไปก็เอาเลย นะครับท่านผู้ชมมาแล้วนะครับ ว่าแล้วเห็นไหมท่านผู้ชม เห็นไหมเห็นไหมครับ บอกแล้วนี่ต้องเป็นไอ้ขี้มิ้นแน่นอนเลย <laughs> ตัวแสบนะครับ เรามาตกขี้มิ้นเล่นกันดีกว่านะครับ ยักษ์ปากฉีกเลยครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ <laughs> ปากฉีกเลยนะครับตาเหลือกตาเหลือกอีกต่างหาก <laughs> แขนนะครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ ทีมเจ็ตสกีนะครับ เด็กเว้นครับเด็กเว้น ทางใครทางมันครับท่านผู้ชม <laughs> อย่าไปว่าเขานะ แต่ถ้าปลากำลังกินอยู่ <laughs> มาอย่างนี้ก็ไม่ไหวครับ หยอกๆนะครับไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ถือสายหรอก ลำนู้ขับมาคนเดียวคนเดียวสองลำนะครับ คนเดียวสองลำเลยนะครับลากอีกลำหนึ่ง เผื่อเขาทำให้ปลาเราตื่นตัวนะครับไม่ได้หรอกไม่ต้องไปว่าเขานะครับ <laughs> ทางใครทางมันนะ ไปดูแลน่าจะตื่นตกใจไปหมดแล้ว โอ้โดนแล้วนะครับท่านผู้ชมอะไรอีกนะ โอ้ ข้างบ้านนะครับ ท่านผู้ชม น้อยเก่า ไอ้แสบชายฝั่งนะครับ